หวังเย่า ตอนที่340เรื่องน่ากังวล 20,100 ล้าน เมื่อเห็นว่าหวังเย่าเพิ่มราคาขึ้นมาแค่100 ล้านเฟิงสงและเฟิงเลี่ยก็พากันมองไปที่หวังเย่า พวกเขารู้สึกว่าหวังเย่ากำลังปั่นหัวพวกเขาอยู่ ดังนั้นพวกเขาไม่อาจจะยอมแพ้ได้ ดังนั้นพวกเขาจึงทำการเพิ่มราคาขึ้นมาอีก 0.100 ล้าน 20,200 ล้าน อัญประกาศคู่ คนด้านล่างเกือบจะกระอักน้ำออกมา พวกเขาคิดว่าทั้งสองจะมีการเพิ่มราคาก้อนโตขึ้นมาแต่ไม่คิดเลยว่าจะเพิ่มมาแค่100 ล้านเท่านั้น คิดจะเล่นกันแบบนี้จริงๆหรือ นี่คือสิ่งที่ผู้คนด้านล่างคิดกัน เพิ่มมาแค่100 ล้านต้องตะโกนเสียงดังขนาดนั้นเลยหรือไง บอกได้ว่าตอนนี้มุมมองของผู้ชมได้ถูกยกระดับขึ้นมาแล้ว ราคาที่เพิ่มขึ้นมา100 ล้านไม่ได้ทำให้พวกเขาตื่นเต้นได้ คนส่วนมากมีเงินไม่ถึง100 ล้านแต่ตอนนี้พวกเขากลับไม่ได้ให้ค่าเงิน100 ล้านที่เพิ่มราคาขึ้นมาเลย นี่คือมุมมองที่ยกระดับขึ้นมาตามของที่ถูกนำออกมาประมูล เฟิงสงและเฟิงเลี่ยไม่รู้ความคิดของผู้ชม หากพวกเขารู้ความคิดของผู้คนด้านล่าง พวกเขาคงเอาหัวโขกกำแพงไปแล้ว 20,300 ล้าน ผู้อาวุโสเขามังกรพยัคฆ์เพิ่มราคาขึ้นมา 20,400 ล้าน ผู้อาวุโสภูเขาอู่ตังจะยอมน้อยหน้าได้ยังไง เขาทำการเพิ่มราคาขึ้นต่อทันที 20,500 ล้าน ผู้อาวุโสสำนักฉวนเจินไม่คิดจะยอมแพ้ 20,600 ล้าน ผู้อาวุโสวัดเซียงกัวไม่ปล่อยให้พวกนี้เล่นสนุกกันฝ่ายเดียว 20,800 ล้าน ผู้อาวุโสตระกูลลู่รีบเพิ่มราคา 20,900 ล้าน ตัวแทนเองก็เอาด้วย 21,000 ล้าน ผู้อาวุโสตระกูลหลี่เองก็เอาด้วย ตอนแรกหวังเย่ากังวลว่าพวกนี้จะไม่เข้ามาเล่นด้วย ไม่รู้เลยว่าหวังเย่าคิดอะไรอยู่ เขาถึงแสดงท่าทีสบายใจออกมา ฉันจะรอสักหน่อย เมื่อพูดจบหวังเย่าก็เดินกลับไปที่โซฟาและเทชาดื่ม หึงหอมไม่เบา หวังเย่ามองไปรอบๆและดูการต่อสู้ของทุกคนต่อ ใช่นี่คือการต่อสู้เขาคือคนเริ่มต้นสงครามครั้งนี้ เขาอยากให้ทุกคนสู้กันอย่างดุเดือด จุลภาค บนชั้น3นั้นฟางอี้ได้กลับมาที่หน้าต่างอีกครั้งและมองไปที่ชั้น2ก่อนจะมองไปยังชายที่นั่งบนโซฟาและดื่มชาอย่างสบายใจ สุดท้ายเขาก็รู้ตัวและยอมแพ้ไปแล้วงั้นหรือ นายนี่มันโง่จริงๆ ไม่รู้ว่าทำไมเมื่อฟางอี้เห็นแบบนั้นเธอกลับโล่งอกขึ้นมา เธอไม่รู้ตัวเลยว่าพ่อที่อยู่ข้างๆมองมาที่เธออยู่ ฉียนเจินเฉียนมองไปที่หวังเย่า เมื่อเห็นท่าทีของอีกฝ่ายเขาก็สับสนขึ้นมา เขายอมถอนตัวแล้วงั้นหรือฮวงเทียนเจยนถามขึ้นมา เขายอมแพ้ง่ายๆขนาดนี้เลยหรือ แล้วก่อนหน้านี้เขาคิดจะทำอะไร จางจื้อเฉียงถามขึ้นมา ใช่เขาคิดจะทำอะไรกันแน่ ไปไพ่วอหอล้างพยักหน้าเห็นด้วยเขาไม่เชื่อว่าหวังเย่าจะยอมแพ้ อัญประกาศคู่จุลภาคจุดอัญประกาศคู่ฉียนเจินเฉียนไม่พูดอะไรออกมาแต่ก็ยังมองไปที่หวังเย่า พวกเขาเหมือนจะแค่ดูการประมูลไม่คิดจะเข้าร่วมอยู่แล้ว 23,000 ล้าน 23,100 ล้าน 23,200 ล้าน 23,300 ล้าน คนบนชั้นสองยังแข่งขันกันอย่างดุเดือด ผู้คนด้านต่างก็ล่างพากันตื่นเต้นตามไปด้วย มันน่าตื่นเต้นกับราคาที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ หวังเย่ายังคงเงียบเขามองไปรอบๆและคิดว่าจะลงมือเลยดีหรือไม่ ในห้องตรงกันข้ามกับหวังเย่าเฟิงสงและเฟิงเลี่ยมองไปรอบๆตอนนี้พวกเขาเหมือนจะอดทนกันไม่ไหวแล้ว ไอ้เด็กนี่ เฟิงสงและเฟิงเลี่ยมองไปที่ชายหนุ่มที่กำลังนั่งดื่มชาอย่างสบายใจด้วยความหงุดหงิด ทั้งสองกังวลมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะกับตอนที่เห็นรอยยิ้มของคนคนนั้นที่ไม่ได้เข้าร่วมการประมูล ซึ่งทำให้สีหน้าของพวกเขาหม่นลง การที่คนบนชั้นสองเข้าร่วมการประมูลนี้กลับทำให้ชายคนนั้นยิ้มไม่หุบ เฟิงสงและเฟิงเลี่ยเองก็หลงกลเขาด้วยพึ่งเฟิงสงและเฟิงเลี่ยฮึดฮัดออกมาก่อนจะเดินกลับในห้อง เราต้องถอนตัวแล้วละ ทั้งสองใจเย็นขึ้นมาบ้างเดาว่าพวกเขาคงจะไม่ปรากฏตัวที่ข้างหน้าต่างชั่วคราว อีกด้านหนึ่งเฉิงซื่อเทียนได้ยิ้มออกมาอย่างใจเย็นก่อนจะมองไปที่ห้องตรงกันข้ามโดยไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ เป็นธรรมดาที่หวังเย่าจะรับรู้ได้ถึงสายตาของอีกฝ่าย เขาอดไม่ได้ที่จะคิ้วขมวดเล็กน้อย สมาคมตระกูลเฉิง ตราบใดที่พวกนายไม่มาหาเรื่องฉัน ไม่งั้น หวังเย่าดื่มชาในมือและละสายตากลับมา 25,100 ล้าน 25,200 ล้าน 25,300 ล้าน 25,400 ล้าน การต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปอย่างดุเดือด บรรยากาศเองก็เร้าร้อนตามไปด้วย หวังเย่ายังไม่คิดจะเข้าร่วมประมูลด้วย ดูจากการต่อสู้ที่ดุเดือดตอนนี้แล้วเขาไม่กล้าเขาไปยุ่งด้วยเลย ใช่ เขาไม่กล้า ตอนที่ 341 เข้าร่วมอีกครั้ง แม้ว่าหอสมบัติสวรรค์จะเรียกตัวผู้ดูแลจำนวนมากมาแต่ก็ไม่อาจจะฟักไข่นี่ออกมาได้เลย หลังจากที่พยายามเต็มที่แล้วพวกเขาจึงได้นำมันออกมาประมูล ในฐานะกองกำลังใหญ่แล้วกองกำลังอื่นๆที่ไม่รู้ข้อมูลเรื่องไข่นี่มากนักต่างก็พากันสนใจมันอย่างมาก แม้ว่าโอกาสที่จะฟักได้สำเร็จนั้นน้อยนิด แต่พวกเขาก็ยังอยากที่จะลอง หากพวกเขาทำสำเร็จล่ะ ยังไงซะก็ไม่มีอะไรแน่นอนในโลกใบนี้อยู่แล้ว เพราะแบบนั้นจึงทำให้คนในชั้นสองพากันร่วมประมูล 26,000 ล้าน 27,000 ล้าน 28,000 ล้าน 29,000 ล้าน จุลภาค ตอนนี้พวกเขาไม่ได้เพิ่มเงินในการประมูลทีละ100 ล้านกันแล้วเพราะมันเสียเวลามากเกินไปพวกเขาไม่อยากจะเสียเวลาที่นี่นานนัก ดังนั้นจึงทำการเพิ่มราคาขึ้นมาทีละ 1,000 ล้านและนี่ดูเหมือนว่าราคามันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ผู้คนที่ชั้นล่างได้ยินแบบนั้นก็พากันตื่นเต้นมากกว่าเดิม แต่ทว่าอีกความคิดหนึ่งพวกเขาก็แอบอิจฉากันอย่างมาก ยังไงซะนี่ก็คือทรัพย์สินที่มากเกินกว่าที่พวกเขาจะคาดถึง เพราะแบบนั้นพวกเขาจึงพากันอิจฉาขึ้นมา ฉียนเจินเฉียนและคนอื่นๆบนชั้นสามรวมถึงฟางฉิงหัวนั้นไม่ได้พูดอะไรออกมา พวกเขาแค่รอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป คนเดียวบนชั้นสองที่รู้ถึงรายละเอียดที่แท้จริงของไข่อย่างหวังเย่าก็ยังไม่ได้เข้าร่วมการประมูล เขาเลือกที่จะรอต่อไป เพราะถึงอย่างไรเขาก็ไม่ได้รีบร้อน เมื่อหอสมบัติสวรรค์ได้ประกาศออกมาแล้ว งั้นไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องเอาไข่นี่มาให้ได้ 30,000 ล้าน ตอนนี้ราคาเพิ่มขึ้นไปถึง 30,000 ล้าน แต่ก็ยังไม่มีใครถอนตัวดูเหมือนว่าพวกเขาจะยังไม่ยอมแพ้กันง่ายๆอย่างที่คิด ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าทุกคนต่างก็อยากรู้ความลับเบื้องหลังของไข่นี่ 35,000 ล้าน และทันใดนั้นเองก็มีคนเพิ่มราคาขึ้นมาถึง 5,000 ล้าน ห้องโถงเงียบไปในทันทีหวังเย่าเองก็มองตามต้นเสียงและพบว่าเป็นผู้อาวุโสตระกูลหลี่ที่พูดขึ้นมา เมื่อได้ยินราคาที่เพิ่มขึ้นมานั้น คนส่วนมากในชั้นสองก็พากันเงียบ มีแค่คนส่วนน้อยเท่านั้นที่ไม่ได้ใส่ใจกับราคาที่เพิ่มขึ้นมาและยังทำการประมูลต่อ ผู้อาวุโสตระกูลลู่พูดขึ้น 36,000 ล้าน ตัวแทนเองก็ยังคงเสนอราคา 37,000 ล้าน ผู้อาวุโสเขามังกรพยัคฆ์ 38,000 ล้าน ทั้งสามพูดขึ้นมาแทบจะพร้อมกันจนไม่มีช่วงให้พักหายใจ 40,000 ล้าน ผู้อาวุโสตระกูลหลี่ได้เพิ่มราคาขึ้นมาอีกครั้ง 41,000 ล้าน 42,000 ล้าน 43,000 ล้าน ผู้อาวุโสตระกูลลู่ ตัวแทนและผู้อาวุโสเขามังกรพยัคฆ์เหมือนไม่มีท่าทีจะหยุด ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงได้แน่วแน่ขนาดนี้ แต่หวังเย่าไม่ได้ใส่ใจยิ่งราคาสูงเท่าไหร่เขาก็ยิ่งพอใจมากเท่านั้น ตระกูลตงฟางไม่รู้ว่าจะเข้าร่วมการประมูลนี้หรือไม่ แต่การที่พวกนั้นไม่ได้เข้าร่วม มันทำให้หวังเย่ารู้สึกเสียดายอย่างมาก หากตระกูลตงฟางเข้าร่วมด้วยงั้นราคาคงสูงขึ้นไปอีกระดับเพราะหากตระกูลตงฟางสนใจมันก็จะทำให้ตระกูลอื่นบนชั้นสองสนใจไปด้วย 50,000 ล้าน อัญประกาศคู่ ทันทีที่ราคานี้ถูกเสนอออกมาหวังเย่าก็อึ้งไปทันที ตอนที่เขาสงสัยว่าทำไมตระกูลตงฟางถึงไม่เข้าร่วมนั้น ในวินาทีต่อมาก็มีคนเพิ่มราคาขึ้นมาทันที ทันทีที่เปิดปากก็เพิ่มราคาถึง 50,000 ล้านไม่ต้องสงสัยว่าเป็นตระกูลไหนแค่ดูก็รู้ว่าต้องเป็นคนของตระกูลตงฟางอย่างแน่นอน หวังเย่าพึมพำออกมา เมื่อได้ยินตระกูลตงฟางเพิ่มราคาขึ้นไปถึง 50,000 ล้านทุกคนต่างก็พากันเงียบแม้แต่พวกที่แข่งกันอยู่ก็ยังเงียบไปด้วย พวกเขามองไปที่ห้องของตระกูลตงฟางและพบกับทหารคนเดิมที่ยืนอยู่ข้างหน้าต่าง ตอนนั้นคนอื่นๆต่างก็พากันเงียบและเดาว่าตระกูลตงฟางคิดอะไรอยู่ หลังจากที่ตระกูลตงฟางขานราคาออกมาแล้ว มันก็ไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักพัก คงถึงเวลาของฉันแล้ว หวังเย่าในห้องเบอร์3เห็นว่าถึงเวลาที่เขาต้องเข้าร่วมประมูลอีกครั้งแล้ว 55,000 ล้าน เขาเพิ่มราคาขึ้นมาอีก 5,000 ล้านไม่ว่าเงินจะพอหรือไม่แต่เขาก็จะเพิ่มราคามันไปเรื่อยๆ ตราบใดที่เขาฟักไข่นี่ออกมาได้งั้นตามที่หอสมบัติสวรรค์รับปากเอาไว้ เขาก็ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่น้อยและยังได้สัตว์อสูรนี่มาอีกด้วย เขาจะถอนตัวได้ยังไงในสายตาของหวังเย่าแล้วอสูรนี่ตกเป็นของเขาแล้ว นอกจากนี้เขาก็ยังอยากได้เงินส่วนเกินอีก เขาจะยอมแพ้ได้ยังไง คนจากตระกูลตงฟางไม่คิดว่าหวังเย่าจะเพิ่มราคาขึ้นสูงแบบนี้ ชัดแล้วว่าตระกูลตงฟางไม่รู้ว่าหวังเย่าคิดจะทำอะไร คนอื่นๆบนชั้นสองต่างพากันละสายตาจากตระกูลตงฟางและหันมามองที่หวังเย่า พวกเขาไม่คิดว่าหวังเย่าจะเพิ่มราคาขึ้นสูงแบบนี้ คนส่วนมากคิดว่าหวังเย่าคงยอมแพ้ไปแล้ว ยังไงซะหากเทียบกับกองกำลังใหญ่แล้ว หวังเย่าน่ายากที่จะเทียบได้ เขาประมูลอีกแล้วนี่เขาไม่มีสมองหรือไง ฟางอี้เห็นแบบนั้นก็รีบเดินไปที่หน้าต่างทันที ก่อนหน้านี้เธอคิดว่าหวังเย่าคงถอนตัวแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะประมูลขึ้นมาอีกครั้ง เขาคิดอะไรกันแน่ ฟางอี้มองไปที่หวังเย่าด้วยสายตาหงุดหงิดราวกับภรรยาที่รู้ว่าสามีแอบใช้เงินเก็บของครอบครัว ฟางฉิงหัวแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมาอีกครั้ง ฉียนเจินเฉียนและผู้ตรวจสอบคนอื่นๆเมื่อเห็นแบบนั้นก็พากันสับสนแต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรมากนัก ตอนที่ 342 ทะลุ 60,000 ล้าน เขาเริ่มประมูลแล้ว ฉียนเจินเฉียนไม่ได้แปลกใจมากนัก พวกเขารู้นิสัยของหวังเย่ามานานแล้ว เมื่อหวังเย่าลงมือเขาก็ไม่มีทางปล่อยให้เหยื่อหลุดมือไปได้ แน่นอนเห็นได้ชัดจากการที่เขากลับเข้าร่วมการประมูลต่อ เด็กนี่คงได้ไข่นี่ไปไม่รู้ว่าเขามั่นใจแค่ไหนว่าจะฟักมันออกมา ไปไพ่วอหอล้างพูดขึ้น นายอยากเข้าร่วมประมูลไหมล่ะ ฮวงเทียนเจยนถามขึ้นมา ไม่แม้ว่าฉันจะสนใจแต่คงไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากแบบนั้นเพื่อเสี่ยงโชคกับมัน ในเมื่อหวังเย่าอยากได้มันฉันก็ไม่คิดจะไปแย่งกับเขา จางจื้อเฉียงพูดขึ้นมา ฉันเองก็ไม่เอาด้วยเหตุผลเดียวกันกับเหล่าจาง ไปไพ่วอหอล้างพูดขึ้น ฉันเองก็ไม่เอาฉันสงสัยว่าหวังเย่าจะฟักไข่นี่ออกมาจริงๆได้หรือเปล่านั่นแหละคือส่วนที่ฉันกังวลฉียนเจิงเฉียนพูดขึ้นมา งั้นฉันก็จะไม่เข้าร่วมด้วยเหมือนกันฉันสงสัยว่ามันคืออสูรแบบไหนถึงมีสัตว์อสูรระดับศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลและเคารพมันแบบนั้นฮวงเทียนเจยนพูดขึ้น งั้นก็มารอดูตอนที่เด็กนั่นฟักมันออกมาได้สำเร็จก็แล้วกันฉียนเจิงเฉียนยิ้มออกมาฮวงเทียนเจยนจางจื้อเฉียงและไปไพวอหอล้างไม่ได้พูดอะไรต่อและพากันมองลงไปที่เวที ในการประมูลนี้เมื่อหวังเย่าเพิ่มราคาขึ้นไปถึง 55,000 ล้านมันก็ทำให้ทุกคนเงียบไปทันทีหวังเย่าได้แต่ภาวนาในใจให้มีคนเพิ่มราคาขึ้นไปอีกไม่งั้นแล้วเขาจะหลอกเอาเงินจากหอสมบัติสวรรค์ได้ยังไง อย่าเพิ่งมองฉันรีบเพิ่มราคาเร็วเข้าอย่ามัวแต่ตะลึงเมื่อหวังเย่าเห็นว่าทุกสายตามองมาที่เขาเขาก็ได้แต่ตะโกนในใจ 56,000 ล้านหลังจากที่เงียบไปสักพักคนจากตระกูลตงฟางก็ได้พูดขึ้นมาแต่เขาก็เพิ่มราคามาแค่ 1,000 ล้านเท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นมันก็เพียงพอสำหรับหวังเย่าแล้ว ตราบใดที่ราคาเพิ่มขึ้นมางั้นเขาก็จะยังปั่นราคาต่อได้ เพื่อที่จะไม่ทำให้คนอื่นกลัวจนเกินไปหวังเย่าจึงได้เพิ่มราคาขึ้นมาต่อ 56,100 ล้านใช่เขาเพิ่มราคาขึ้นมาแค่100 ล้านมันทำให้ทุกคนด้านล่างต่างก็พากันอึ้งแต่ถึงอย่างนั้นก็บอกได้ว่านี่เป็นแผนการของเขา คนที่ไม่เข้าร่วมได้แต่แสดงสีหน้าแปลกใจ 57,000 ล้านถึงหวังเย่าจะเพิ่มราคาขึ้นมาแค่100 ล้านแต่ตระกูลตงฟางก็เหมือนจะไม่เล่นกับเขาด้วยพวกนั้นได้เพิ่มราคาขึ้นมาอีกเกือบจะ 1,000 ล้าน ด้วยวิธีนี้ตระกูลตงฟางถึงจะสามารถแสดงอำนาจที่มีได้ทุกคนต่างก็คิดว่าหวังเย่าจะแพ้ ตระกูลตงฟางเพิ่มราคาขึ้นมาทีละ 1,000 ล้านเพื่อแสดงให้เห็นว่าหวังเย่านั้นเป็นแค่ตัวตลก 57,100 ล้านหวังเย่าพูดขึ้นมา เมื่อเป็นแบบนี้ตระกูลตงฟางจะทนได้ยังไงพวกเขาได้เพิ่มราคาขึ้นไปอีกทันที 58,000 ล้านนี่คือการกดดันจากตระกูลตงฟาง 58,100 ล้านหวังเย่ายังเลือกที่จะเพิ่มราคาไปทีละ100 ล้าน 59,000 ล้านตระกูลตงฟางไม่อาจจะรับได้และเพิ่มราคาขึ้นอีก 59,100 ล้านหวังเย่ยังคงยิ้มออกมาและเพิ่มอีก100 ล้าน คนบนชั้นสองเห็นแบบนั้นก็พากันพูดอะไรไม่ออก ผู้อาวุโสตระกูลลู่ผู้อาวุโสเขามังกรพยัคฆ์และคนอื่นๆพากันครุ่นคิดว่าควรจะเข้าหลัวมาดีหรือไม่ มันเป็นราคาที่น่าสนใจ 60,000 ล้านอัญญประกาศคู่ตอนนั้นเองความคิดของพวกเขาก็พลันหายไปเมื่อได้ยินราคาที่ตระกูลตงฟางขานขึ้นมา สิ่งที่พวกเขาคิดตอนนี้คือราคามันเกินกว่าเกณฑ์ที่พวกเขาตั้งเอาไว้ พวกเขาควรจะถอนตัวและเก็บเงินไว้ในการประมูลพรุ่งนี้จะดีกว่า การประมูลนี้มีอยู่ถึง2 วันใครจะไปรู้ว่ามันจะมีของดีอะไรอีก เป็นธรรมดาที่พวกเขาต้องเตรียมตัวเอาไว้ อย่าทุ่มหมดหน้าตักตั้งแต่วันแรก ไม่งั้นในวันที่2พวกเขาจะทำได้แต่มองของที่อยากได้เท่านั้น แม้ว่าพวกเขาจะมีไพ่ลับอยู่แต่ก็ไม่คิดจะดึงมันออกมาใช้ง่ายๆ ดังนั้นจึงชัดแล้วว่าการประมูลไข่นี้จึงมีแค่ตระกูลตงฟางและหวังเย่าที่ยังสู้กันอยู่ คนที่เหลือเลือกที่จะยอมแพ้ ยังไงซะราคานี้ก็ถือว่าสูงสำหรับพวกเขาแล้ว ราคามันทะลุ 60,000 ล้านนี่คือราคาสูงที่สุดในวันนี้เพราะแม้แต่เกราะระดับ SSS ที่ท่านหลู่สร้างขึ้นมาก็ราคาแค่ 50,000 ล้านเกือบ 60,000 ล้านเท่านั้น แต่นี่ไม่นับรวมไวน์ที่จางจื้อเฉียงเสียให้กับคนอื่นๆไม่งั้นแล้วราคามันคงสูงกว่านี้แน่ แต่ถึงอย่างนั้นราคามันก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นและตอนนี้ราคาของไข่นี่จึงสูงที่สุดในการประมูลวันนี้ มันยังมีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปสูงกว่านี้อีกเพราะนี่ยังไม่จบการประมูล 60,100 ล้าน หลังจากที่ตระกูลตงฟางเพิ่มราคาขึ้นถึง 60,000 ล้านหวังเย่าก็ไม่คิดน้อยหน้าและเพิ่มราคาขึ้นอีก100 ล้าน ไม่รู้ว่าตระกูลตงฟางจะคิดยังไงแต่คนด้านล่างกลับหงุดหงิดขึ้นมาแทน โดยเฉพาะเมื่อได้ยินน้ำเสียงของหวังเย่าไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงอยากจะอัดอีกฝ่ายขึ้นมา ราคานี้ทำให้ตระกูลตงฟางเงียบไปไม่รู้เลยว่าพวกเขาโกรธหรือยอมถอนตัวกันแน่ ไม่ได้ผลงั้นหรือไม่เอาหน้าอย่าเพิ่งหยุดมาสู้กันต่ออีกสักหน่อยหวังเย่ามองไปที่ห้องของตระกูลตงฟางและตะโกนออกมาในใจ ตอนที่343ปิดม่านหวังเย่าไม่อยากให้อีกฝ่ายยอมแพ้เขาอยากปั่นราคาไปให้ถึง100,000 ล้านแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วตระกูลตงฟางเลือกที่จะเงียบส่วนคนในชั้นสองต่างก็พากันเงียบฉี่ยนเจินเฉียนและผู้ตรวจสอบคนอื่นๆก็ไม่คิดจะเข้าร่วมส่วนฟางฉิงหัวนั้นไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่เขาเหมือนไม่คิดจะเข้าร่วมประมูลตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่เขามาในวันนี้ก็แค่มาดูสินค้าในการประมูลเท่านั้น สำหรับผู้คนด้านล่างนั้นพวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมประมูลไข่นี้ได้ยังไงซะแม้ว่าพวกเขาจะหงุดหงิดแค่ไหนแต่ก็ต้องยอมรับว่าคนส่วนมากมีเงินไม่ถึง100 ล้านด้วยซ้ำมันทำให้พวกเขาหมดหนทางดังนั้นพวกเขาจึงได้แต่คอยลุ้น ตอนนี้ไม่มีใครคิดจะประมูลเพิ่มขึ้นมา 60,100 ล้านครั้งที่หนึ่งเมื่อเห็นว่าไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักพักเฉินเหล่าก็ได้ประกาศออกมาพร้อมกับมองไปที่ชั้น2และ3คำพูดของเขาแทบจะทำให้หัวใจของผู้คนหยุดเต้น 60,100 ล้านครั้งที่สองเฉินเหล่าได้ประกาศออกมาอีกครั้งหากเขาทำการนับอีกครั้งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นงั้นไข่นี่ก็จะตกเป็นของหวังเย่า เมื่อเห็นว่าคนบนชั้น2และ3ไม่มีใครเพิ่มราคาขึ้นอีกหวังเย่าก็ได้แต่ถอนหายใจออกมา เขาอยากจะเพิ่มราคาขึ้นอีกแต่ใครจะไปรู้ว่าตระกูลตงฟางกลับเลือกที่จะถอนตัวและเงียบไปแบบนี้ 60,100 ล้านครั้งที่3ขาย อัญญประกาศคู่ยินดีกับห้องเบอร์3ด้วยที่ได้ไข่นี่ไปจากนี้จะมีพนักงานขึ้นไปเชิญตัวคุณไปยังห้องพิเศษเพื่อแลกเปลี่ยน สุดท้ายเฉินเหล่าก็ประกาศว่าไข่นี่ได้ตกเป็นของหวังเย่า ผู้คนด้านล่างได้แต่ส่ายหน้าและมองขึ้นไปบนเวที ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้การประมูลในวันนี้จบลงแล้วแต่ไม่ต้องกังวล การประมูลในวันต่อไปจะน่าตื่นเต้นยิ่งกว่านี้ ตอนนี้ฉันขอประกาศจบการประมูลในวันแรก ฉันหวังว่าจะได้ทำการซื้อขายกับทุกคนอีก แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ เฉินเหล่าพูดจบก็โค้งให้กับทุกคนพร้อมเสียงปรบมือที่ดังขึ้นมา จากนั้นเขาก็เดินกลับไปที่หลังเวที ไข่เองก็ถูกขนกลับไปที่ด้านหลังเวทีด้วย ด้วยการจากไปของเฉินเหล่าคนอื่นๆก็พากันลุกขึ้นจากที่นั่งบางคนได้ไปทำการแลกของที่ประมูลมาได้ คนที่เหลือได้ออกจากห้องโถงไป หวังเย่ามองไปที่ห้องอื่นๆบนชั้นสองทีละห้องห้องและครุ่นคิด เขารู้สึกว่าพวกนี้จับตาดูเขาอยู่ คิดไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา หวังเย่าส่ายหน้าและเดินกลับเข้าไปในห้อง เขายังรอพนักงานอยู่แม้เขาจะสับสนว่าทำไมหอสมบัติสวรรค์ถึงไม่ทำการแลกเปลี่ยนที่นี่ แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก ที่นี่ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีไม่งั้นแล้วคงไม่ใช่ห้องสำหรับแขก VIP รอไม่นานก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น หวังเย่าลุกไปเปิดประตูและพบหญิงสาวยืนอยู่ตรงหน้าเขา คุณหวังเย่าเชิญมากับฉันฉันจะพาคุณไปยังที่แลกเปลี่ยนของหอสมบัติสวรรค์ เธอยิ้มให้กับหวังเย่าก่อนจะเดินนำทางออกไป นี่จะต้องไปยังที่แลกเปลี่ยนอีกหรือ ดูเหมือนนะว่าหอสมบัติสวรรค์จะกังวลเรื่องไข่นี่จริงๆ หวังเย่าคิดก่อนจะเดินตามเธอไปทันที ทั้งสองเดินมาจนถึงห้องพิเศษและพบกับห้องลับห้องหนึ่ง ตอนนั้นที่ตรงหน้าประตูมีชายร่างกายกำยำสองคนยืนอยู่ แน่นอนว่าคนพวกนี้คงเป็นยาม ฉันพาคุณหวังเย่ามาแล้ว หญิงสาวได้บอกกับชายทั้งสองคน ชายทั้งสองไม่พูดอะไรก่อนจะทำการเปิดประตูให้ คุณหวังเย่าเชิญ หญิงสาวเชิญหวังเย่าให้เข้าไปในห้อง หวังเย่าไม่พูดอะไรมากเขามองไปยังชายทั้งสองคนก่อนจะเดินเข้าห้องไป หลังจากที่เข้ามาในห้องหวังเย่าก็พบว่านี่คือห้องที่ดูธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษ เมื่อหันกลับไปมองก็พบว่าหญิงสาวไม่ได้เดินตามเขาเข้ามาด้วย ฮ่าฮ่าหวังเย่านายมาแล้วสินะ ตอนนั้นเองก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมกับคนคนหนึ่งที่ปรากฏตัวตรงหน้าหวังเย่า ลุงฉียน ทำไมลุงถึงมาอยู่นี่ได้ เมื่อเห็นฉียนเจินเฉียนโผล่มาตรงหน้า หวังเย่าก็แปลกใจนิดๆ เดี๋ยวนายก็รู้เองไปกันเถอะคนอื่นๆรออามานานแล้ว ฉียนเจินเฉียนพูดจบก็ลากหวังเย่าเข้าไปในห้องด้านในต่อทันที ใคร ใครรอ หวังเย่าได้แต่ต้องยอมเดินตามฉียนเจินเฉียนไป นายมาเพื่อเอาไข่นั่นไม่ใช่หรือไงหัวหน้าหอสมบัติสวรรค์รอนายอยู่ฉียนเจิงเฉียนพูดขึ้นโดยไม่หันกลับมามอง หัวหน้าหอสมบัติสวรรค์งั้นหรืออัญญประกาศคู่เมื่อได้ยินคำพูดของฉียนเจิงเฉียนหวังเย่าก็ตะลึงขึ้นมา นี่แค่การประมูลมันเป็นเรื่องใหญ่จนฉียนเจิงเฉียนกับคนอื่นๆถึงต้องมาอยู่ที่นี่เลยหรือ ตอนนี้หวังเย่าตกอยู่ในความสับสนเขาไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเขาได้แต่ยอมปล่อยให้ฉียนเจิงเฉียนลากเขาเข้าไป พวกนายหวังเย่ามาถึงแล้วฉียนเจิงเฉียนปล่อยมือที่ลากหวังเย่าแล้วพูดขึ้นมา หวังเย่าสงสัยอย่างมากเขาได้ก้าวเข้ามาและพบว่ามีหลายคนอยู่ในห้องนั้น